สวัสดีครับ ผมนาฏวศินทร์สิงห์ป้อมนะครับเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ตัวแทนขายเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มีการมาจัดโครงการนะครับโรงเรียนฝึกสอนรถ สอนขับรถขุดมืออาชีพนะครับ สำหรับให้กับผู้รับเหมาเกษตรกรและผู้ที่มีความสนใจนะครับได้เข้าร่วมโครงการ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเราต้องการที่จะฝึกสอนให้ กลุ่มของ ลูกค้าเหล่านี้ครับเขาได้รับความรู้นะครับแล้วก็ที่จะสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับฝึกทักษะเพื่อให้เขามีความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องจักรการใช้งานอย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันองค์กรต่างๆเนี่ยต่างให้ความสำคัญในจุดนี้เป็นมากครับผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยการฝึกสอนตรงนี้จะช่วยสร้างอาชีพให้กับคน นะครับที่เขามีความต้องการที่จะเอ๊ะ ได้ทักษะตรงนี้ไปแล้วไปประกอบอาชีพต่อนะครับผม โดยปัจจุบันเนี่ยครับ รถขุดเป็นตลาดที่มาแรงมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยงานที่รถขุดทำเนี่ยมักเป็นแรงงานที่มาทดแทนแรงงานคนนะครับงานส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานไร้ฝีมือนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มงานขุดเนี่ยครับจะมีค่ารับจ้างต่อวันเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นการนำตัวเครื่องจักรเข้ามาเนี่ยจะช่วยในการทำงานแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายต้นทุนและเวลานะครับสำหรับผู้ที่ขับรถขุดเป็นเนี่ยจะมีรายได้ต่อวันเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับแรงงานส่วนนี้ ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกมากทีนี้ สยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับผมโดยเราก็จะมี การหลักสูตรเนี่ยจะมีอยู่สี่หัวข้อที่สำคัญก็คือหนึ่ง การศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างตัวรถนะครับผมว่ารถขุดเนี่ยแต่ละส่วนมีส่วนประกอบอย่างไรบ้างใช้งานเป็นอย่างไรนะครับอันดับที่สองก็คือการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับผมการขับขี่อย่างปลอดภัยเราก็จะสอนวิธีต่างๆนะครับ ว่าขับขี่อย่างปลอดภัยเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมมีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับผม อันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ประกอบการเนาะที่ใช้รถขุดในหน้างานจริงและอย่างที่สามเนี่ย ก็คือ เกี่ยวกับการฝึกหัดขับในสถานที่จริงครับผม อันนี้เราวันนี้ก็จะมีมาทั้งหมดสี่สถานีนะครับ ที่จะมาทดลองให้กับ ผู้ที่สนใจครับอันดับแรกนี่ก็คือด้านหลังของผมเองเป็นสถานีวางท่อนะครับก็จะเป็นการวางท่อสามสิบเซนเหมาะสำหรับงานประปาพวกที่ฝึกทักษะตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถไป รับงานเกี่ยวกับการวางท่อประปาได้นะครับผมมีความรู้ในเบื้องต้น และข้างหลังผมนั้นก็คือ เอ่อการตักดินขึ้นรถบรรทุกรถขุดเนี่ย บางคนเขาเป็นผู้รับเหมาตักหน้าดินขาย เขาก็จะ ศึกษาทักษะตรงนี้แล้วก็ไปใช้ในการตักหน้าดินขายนะครับบ่อดินอย่างเงี้ยครับ และข้างๆผมนี้ก็เป็นสถานีขับเคลื่อนตัวเปล่า อันนี้ก็จะเป็นช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมตัวรถนะครับผมและด้านหลังผมนะครับผมก็คือการขับขึ้นตัวรถบรรทุกนะครับ อย่างปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นสี่สถานีนะครับ ที่เรานำมาฝึกหัดในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ ทางผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ย ได้รับความรู้แล้วก็ประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถไปใช้ประโยชน์ต่อได้ในอนาคตต่อไปครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ดนะครับ ที่ได้ให้โอกาสของทางคูโบต้าเจริญชัยนะครับผม แล้วก็บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการพัฒนาฝีมือ เอ่อเสริมสร้างทักษะและความรู้ทางด้านอาชีพนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และหวังว่า จะได้รับ ความร่วมมือเกี่ยวกับโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทางสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นก็ขอกราบขอบคุณมา ณ ที่นี้ครับ